สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง หุ้นจีน วี ไอ พี นะคะทุกคนเช้าบ่าย วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วัน อาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะแยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อน ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบสี่ จะให้เด่น เก้า และ แปด นะคะ รอบเช้า รอบบ่ายให้ หนึ่ง และ ศูนย์ รอบเช้ามา หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เจ็ด มาเลขเด่นประจำวันทุกคนหลุดหมด เก้า และ แปด รอบบ่ายให้ หนึ่ง และ ศูนย์ มา เก้า หก หนึ่ง สาม แปด เด่นมา หนึ่ง คู่หก คู่หกหนึ่งหนึ่งหก บ่ได้จับให้เก้ากับหัวพี่น้อง เอามือเข่าก็มี มือหลุดก็มีจ้าพี่น้อง ไปต่อค่ะ วันที่ยี่สิบห้าค่ะ วันที่ยี่สิบห้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันอาทิตย์จะได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็น เก้าหกหกเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสองสองเก้า แปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสามสามแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะ สี่ขาหกค่ะ หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกหก หกสามสามหก หกเจ็ดเจ็ดหก ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เอาห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้านะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ เก้าแปดหกห้านะคะ สักครู่นะคะทุกคน เก้าหกหกเก้า เก้าห้าห้าเก้า แปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปด หกกับห้ารอบบ่าย หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านชอบนะคะ ทุกท่านขาทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เอฟ ซี ขา ตัวเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปด เด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกนะคะ เป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกหกเก้า ติดคู่ตัวเด่น เก้าหกหกเก้า แปดค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด ติดคู่ตัวเด่น แปดหกหกแปด หกกับห้าและหนึ่งกับหกเป็น หกหนึ่งหนึ่งหก หกหก ติดเลขเด่นประจำวัน หกหนึ่งหนึ่งหก ห้าค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหกหกห้า ติดคู่ตัวเด่น ห้าหกหกห้า นะคะ ทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะสิคะชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบท่านสามารถเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมักคู่ใดกะขอให้เข้าทุกคู่นะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ